นี่พ่อ พ่อพูดอะไรของพ่ออะ เนี่ยเหรอคำพูดของคนที่บอกว่ารักลูก
ทำไม ฉันรักแกเนี่ยมันผิดด้วยเหรอ เมื่อไหร่แกจะเลิกกับลูกสาวฉันสักที
คุณพ่อพูดแบบนี้หมายความว่าอะไรเหรอครับ
เฮ้ยก๊อฟ เป็นอะไรวะหน้าเซ็งๆแต่เช้าเลยทำไมขายของไม่ได้เหรอ
เปล่าหรอก เออลุง ฉันว่าฉันก็พยายามมากแล้วนะเว้ย แต่ทำไมอ่ะ พ่อแฟนฉันอะ ดูไม่ค่อยชอบขี้หน้าฉันเลยว่ะ
เอานาแก รักลูกสาวเขานะก็ต้องมีความอดทนพยายามหน่อยแหม อดทนเท่านั้นขยันเท่านั้นแหละจะมัดใจพ่อแฟนได้อะ
ทำไมวะ ผู้ชายขายส้มตำเนี่ยมันผิดตรงไหนวะแก ฉันว่าฉันขายส้มตำอ่ะ ฉันก็เลี้ยงลูกสาวเขาได้นะเว้ย
ไอ้มันก็ไม่ได้ว่าอะไรแกไม่ใช่เหรอก็เห็นรักแกดีนี่
ใช่ ฉันเข้าใจว่าไอ้อะรักฉัน
เอ้าแล้วแกจะไปแคร์ทำไมวะฮะคนแก่นะเขาบ่นๆไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเขาก็ลืม
ฉันก็อยากให้เขาลืมนั่นแหละ แต่นี่ไงได้อะ เล่นหาผู้ชายมาให้ไอ้ดูตัวอยู่ทุกวันเลยอะทั้งที่คบกับฉันเนี่ยนะ
อ้าว งั้น แกก็ต้องชั่งใจตัวเองแล้วแหละว่าแกอะ รักไอซ์จริงหรือเปล่าพร้อมที่จะมีความอดทนเพื่อไอซ์ไหม เฮ้ยเอาหน่าอย่าไปคิดเยอะ ไปขายของต่อ กินไหมเนี่ยน้ำเอาอะไร
เอาน้ำแดงมาแล้วกัน
นี่ของคุณพ่อครับ
โอ้ขอบใจมากนะลูกน็อต มาหาน้องที่ไรอ่ะซื้อของมาฝากพ่อทุกทีเลย
นี่ของไอซ์จ้ะ พี่เลือกกับมือเลยนะ
เอา รับไปสิ พี่เขาอุตส่าห์มีน้ำใจซื้อของมาฝากอ่ะ ดูดิ คนดีๆรวยๆอย่างเงี้ยไม่เลือกแล้วไปเลือกพ่อค้าแบบ กระจอกกระจอก หากินไปวันๆ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณพ่อ ผมรอน้องไอได้
เห็นไหม คนดีๆอย่างเงี้ยหาได้ซะที่ไหนล่ะ
พ่อ นี่พ่อพูดอะไรอ่ะหนูไม่เข้าใจพ่อจริงๆเลย อยากได้นะใช่ไหมของขวัญอ่ะ
เออ กูก็ไม่เข้าใจมึงเหมือนกัน คอยดูนะสักวันหนึ่งเหอะ จะได้กินเกลือทั้งบ้าน มีลูกก็ไม่ได้ดั่งใจเลย
บรรยากาศเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ขอบใจมากนะน็อต วันหลังมาใหม่นะลูก
ครับ
ลูกดี มึงไม่เคยไว้หน้ากูเลย
พี่ก๊อฟ พี่อ่ะไม่ต้องคิดมากนะไม่ต้องไปสนใจคำพูดของพ่อหรอก ยังไงอ่ะฉันก็รักพี่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแน่นอน
พี่เข้าใจนะไอซ์ และพี่ก็ไม่ได้โกรธพ่อไอซ์ด้วย แต่พี่อะ น้อยใจวาสนาตัวเอง ที่เกิดมา ไม่มีไม่รวยเหมือนคนอื่นเขา พี่อยากเห็นไอซ์กับพ่อสบาย
อย่าคิดมากเลยนะพี่ ฉันอ่ะเชื่อว่าคนขยันอย่างพี่อ่ะ สักวันอ่ะเราต้องดีขึ้นแน่นอน
พี่ขอบใจนะ ที่ไอซ์อะ ยังรัก และคอยเป็นกำลังใจให้พี่เสมอมา พี่สัญญา ว่าพี่จะทำให้ไอซ์กับพ่อไม่ลำบากแน่นอน
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ครับ ลูกสาวฉันอยู่ไหน
น่าจะยังไม่ตื่นสิครับคุณพ่อ
ก็ดี ฉันมีอะไรอยากจะพูดกับแกหน่อย เมื่อไหร่แกจะเลิกกับลูกสาวฉันสักที
คุณพ่อพูดแบบนี้หมายความว่าอะไรเหรอครับ
แกฟังไม่ผิดหรอก ฉันต้องการให้แกเลิกกับลูกสาวของฉัน
แต่ผมกับไอซ์รักกันนะครับ
รักกันเหรอ รักกันแล้วไง ไอ้เรื่องกัดก้อนเกลือกินเนี่ยมันหมดสมัยไปแล้ว ถ้าแกรักลูกฉันจริงอ่ะ แกควรที่จะปล่อยให้ไอ้ไปมีชีวิตที่ดี ไปเจอคนดีๆสุขสบายไม่ใช่อยู่กับแก นี่แกต้องการสักเท่าไหร่ล่ะ คุณน็อตอ่ะเขาพร้อมที่จะจ่ายให้กับแก
แต่ผมกับไอซ์รักกันด้วยใจนะครับเงินซื้อผมไม่ได้หรอกครับ
นี่พ่อ พ่อพูดอะไรของพ่ออะ เนี่ยเหรอคำพูดของคนที่บอกว่ารักลูก
ทำไม ฉันรักแกเนี่ยมันผิดด้วยเหรอ
พ่อไม่ผิดหรอก แต่พ่อเคยถามหนูบ้างไหมว่าหนูชอบอะไรไม่ชอบอะไร และไอ้สิ่งที่พ่อทำอยู่อ่ะ มันเป็นความต้องการของตัวเอง โดยใช้คำว่ารักลูกเป็นข้ออ้างต่างหาก
ใช่สิ ก็แกมันโตกันแล้วนี่ ไม่ว่าฉันจะพูดอะไรทำอะไรอ่ะ ฉันก็ผิดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เชิญกัดก้อนเกลือกินไปเถอะ ฉันไม่อยู่แล้ว
พ่อ
พ่อ
พ่อครับ ไอ้ พี่ขอโทษนะ ที่พี่เป็นต้นเหตุให้เกิดเรื่องแบบนี้
พี่ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ เดี๋ยวพ่อแกสบายใจขึ้นเมื่อไหร่อ่ะ แกก็หายงอนเองแหละ
แต่พี่ว่าไปตามหาแกกันดีกว่า
อ่ะนี่ลุง ลุงอย่าคิดมากนะใจเย็น
ข้าไม่ใช่ได้เองนี่หว่าจะได้เย็นได้ มีลูกก็ไม่ได้อย่างใจเลย แล้วดูดิเนี่ย มีลูกเขยก็จนจน และอนาคตของลูกสาวข้าไปอยู่ที่ไหนวะ นี่ข้าแค่เป็นห่วงลูกข้านะ ข้าก็ผิดแล้วเหรอ
ๆโอ้ยไอ้เรื่องเป็นห่วงอะมันไม่ผิดหรอกลุงแต่ลุงก็ต้องเข้าใจลูกสาวด้วยนะว่าความสุขของลูกสาวอยู่ที่ไหนแหมไอ้ไอ้อะมันก็ไม่ได้ ต้องการแค่เงินมั้ง
นี่ข้าจะบอกให้นะ ความสุขของคนเราเนี่ย มันก็อยู่ที่การมีเงินเท่านั้นแหละ
ไอ้เงินทองอะมันของนอกกายนะลุง ถ้าเราขยันทำมาหากิน เดี๋ยวมันก็มี แต่ไอ้ความรักความเข้าใจของครอบครัวนะมันหายาก นี่ลุงรู้ไหมว่าไอ้ก๊อฟอ่ะมันไม่ได้จนอย่างที่ลุงคิดหรอกนะ
ยังไงวะ
ไอ้ที่มันเดินขายของอยู่ทุกวันนี้นะมันแค่หาข้อมูลแฟรนไชส์เพราะว่ามันกำลังจะเปิดแฟรนไชส์ขายส้มตำเป็นของตัวเองเออเนี่ย
อืม
ตามห้างใหญ่ๆทั่วไปนะมาติดต่อซื้อแฟรนไชส์มันเยอะเลยแต่มันยังไม่ขายเพราะอะไรมันกำลังหาสูตรเด็ดๆอยู่เออมันรอเวลาเท่านั้นแหละลุง
เอา จริงเหรอ
จริงสิลุง
แล้วมันไม่บอกข้าวะ
เออไม่รู้อ่ะ
จริงครับคุณพ่อ คือว่าผมอยากให้มันอะไรชัดเจนกว่านี้ก่อนนะครับ ผมค่อยเซอร์ไพรส์คุณพ่อทีเดียว
อืม
และอีกอย่าง ผมอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้อะเขาจะรักผมและยอมลำบากแบบผมหรือเปล่า
แหม ทุกวันเนี่ยยังไม่เชื่อใจกันอีกไง
ไม่ว่าอะไรหรอก ข้าก็เป็นแค่เป็นห่วงลูกข้านั่นแหละ
คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมรับปากและสัญญากับคุณพ่อตรงนี้เลยนะครับ ว่าผม จะดูแลไอซ์และคุณพ่อไม่ให้ลำบากแน่นอนครับ
อืม
แล้ว
อืม เออจะได้สบายใจ
คุณพ่อทานอะไรยังครับ
เดี๋ยวข้ารอกินตอนเย็นเลยก็แล้วกัน